สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีกำจัด Doppelganger บนหอคอยร้อยชั้น วิธีนี้เป็นวิธีที่ปาร์ตี้ผมใช้มาตลอดนะครับ ก็หลักๆก็จะมีทั้งตัวตีระยะใกล้ แล้วก็ตัวตีระยะไกล แล้วก็ผมจะใช้สามารถใช้กำจัดได้เท่าที่ผมลองนะ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ เนี่ยใช้ได้หมดเลย แล้วก็ตี้ผมก็ไม่ใช่ไม่ได้ตี้เทพอะไรนะครับ เพราะว่าตี้ผมไปได้ไกลสุดก็ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนั้น ก็ส่วนใหญ่ก็ไปตายบอส ร้อยหกสิบ หรือไม่ก็บอส ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอ Doppel แล้วไม่แน่ใจว่าจะจัดการมันยังไงก็เดี๋ยวลองดูลองทำตามคลิปนี้ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าปาร์ตี้ต้องต้องแรงหน่อยหนึ่งนะ ก็คือแบบปาร์ตี้ดูแล้วมีศักยภาพสู้ได้ แต่ไม่รู้จะสู้ยังไง เอออย่างเงี้ยน่าจะใช้ได้ แต่ถ้าแบบเออเบามากสู้ไม่ได้เลย อันนี้ก็จะลองดูก็ได้นะครับ เผื่อมันจะ work อ่ะงั้นเดี๋ยวลองไปชมดูกันเลยครับ วิธีที่ผมใช้นะครับ ก่อนอื่นก็จะให้สายประชิดที่แรงๆเนี่ยนะครับ เข้าประชิดก่อน แล้วก็วาง safety wall ไว้ให้อันนึง หลังจากนั้นก็นัดพร้อมเปิดพร้อมกัน เราจะทำการลดหลอดเลือดของ Doppel เนี่ยให้ได้ไวที่สุด Doppel จะใช้ท่าแรกก็คือท่านาฬิกา ทุกคนจะวิ่งออก จะเหลือแต่ sniper ซอยนะครับ sni sniper เนี่ยจะซอยยิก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 เพื่อดึงเพื่อดึงความสนใจมามาทางเราให้ได้ในจังหวะนี้ หลังจากนั้นวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด เพราะมันจะใช้ท่าสามแฉก จากนั้นมันจะเนี่ยมันจะ dash มันจะ dash ไปตามแฉกของมันนั่นแหละครับ อ่า ทีนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเราล่อนะครับ เมื่อเราล่อมันมันไป เมื่อเราล่อให้มันแฉกมาที่ sniper ได้นะครับ เราก็ให้มี safety wall ทิ้งไว้ในส่วนของแฉก เพราะว่าถ้าเราล่อสำเร็จนะ แฉกตรงกลางจะมาหา sniper เสมอ ดังนั้นเราจะรู้แล้วว่าโอเค ตรงไหนจะไม่โดน เราก็จะให้ priest ไปวาง safety wall ไว้นะครับ เนี่ยเนี่ยรีบซอย แล้วก็ดึงออกมา พอแฉกมาปุ๊บ เราวิ่งไปเข้า safety wall แล้วก็ซอยต่อนะครับ มันจะวิ่งมาตีเราทีหนึ่ง มันจะวิ่งมาตีเราทีหนึ่ง ก่อนที่จะไปตีเป้าอื่น หรืออาจจะจดจ่อกับเราอยู่ประมาณ สองสามวิก็เป็นได้นะจังหวะนี้เราจะมีโอกาสทำ damage ได้เยอะนะ แล้วก็โอกาสพลาดก็จะน้อยลงเนี่ยผมใช้วิธีตลอด อันนี้เป็นชั้น หกสิบ นะครับ มันมันแข็งกว่าเดิม มันตายยากกว่าเดิม แต่ก็ยังใช้ได้ผลเหมือนเดิม เนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะตามนี้เป๊ะเลย สาม สามตัวก็เหมือนกัน สามตัว โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ